สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้นำ้ยืนฟาร์มกับสิพามาเบิงหนู สายพัฒนานะครับ ผม ซึ่งเป็นหนูรุ่นใหม่ทั้งเบิดนะครับ ผมสิให้เบิงเป็นบางส่วนนะครับ ผม อ่า ซึ่งเป็นหนูที่สีเฮ็ดให้ อ่า ที่สีมาต่อยอดให้พี่น้องชาวเกษตรกรของเฮานะครับ เป็นหนูที่ คัดเกรดมากนะครับมีแต่เกรด A บวกล้วนๆนะครับ ผม นี่ครับเบิ่งครับ อันนี้เป็นหนูอุบลเลือดลอยนะครับ พี่น้อง นี่ครับ เป็นอุบลเลือดลอย ซึ่งเหลืออยู่ตัวเดียวนะครับ อุบลเลือดลอยนี่นะครับ สำหรับอ่าตัวพ่อเขานะครับ นี่ครับ ผม ตัวนี้อายุหกเดือนนะครับ พี่น้อง ตัวนี้อายุหกเดือนนะครับ เบิ่งเลยครับ ใหญ่นะครับงามนะครับ ผม ให้เบิ่งนะครับ ความยาวนะครับ สุดๆเลยนะครับ เขาสิบ่อ้วนนะครับหนูผมนะครับสิบ่มีอาหารในบ่อนะครับสิให้อาหาร อ่าจังจี้นี่คือให้ตัวละสองส่วนเท่านั้นนะครับ ผมต่อมือนะครับ อันนี้คือหนูเขาผสมพันธุ์นะครับ สังเกตครับเขาที่ใหญ่โครงสร้างนะครับนะครับขี้โผขี้พุ่งเขาสิบ่มีนะครับ แต่ว่าโครงสร้างใหญ่ยาวนะครับ นะครับนี่ครับเบิ่งใส่กับแขนผมก็ได้ครับ ความยาวนะครับ เบิ่งได้เลยครับ เบิ่งครับเบิ่งใส่กับแขนผมนะครับ ความยาว ของเขานะครับ นี่คือ อ่า อุบลเลือดลอยนะครับ ผมใส่กับแม่ลำพูนนะครับ นะครับ ผม บ่ฮู้ว่าท้องหรือยังนะครับว่าได้เช็คนะครับ ว่าตอนนี้ว่างเช็คนะครับ อ่านะครับ ผม ไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับพี่น้อง อ่ามาเบิ่งพระเอกในฟาร์มกันนะครับ แถบนี้ผมสีเฮ็ดเป็นสองต่อหนึ่งนะครับ พี่น้องนี่สองต่อหนึ่งนะครับ เบิดเลยนะครับ ผมก็สิมีหนึ่งต่อหนึ่งมีสองต่อหนึ่งแล้วก็มี อ่า แล้วก็มีแยกขอดนะครับ พี่น้อง นะครับ ให้เบิ่งนะครับ นะครับขอบพระเอกนะครับ เบิ่งเลยครับพี่น้องสมบูรณ์ส่ำใดนะครับ นี่เป็นลาวพัฒนานะครับ พี่น้อง เป็นลาวพัฒนานะครับ ใส่กับตัวเมียขอนแก่นนะครับ พี่น้อง นะครับ ตัวเมียเป็นเมียสาวนะครับ นี่ขอกแรกครับ ลูกเขาลูกคอกแรกของตัวเมียนะครับ เป็นลูกคอกสองของพวกนี้นะครับ เป็นลาวพัฒนานะครับ ลูกเขาสุดยอดนะครับ ยังไม่ทันถึงหนึ่งเดือนนะครับ วันที่ วันที่ห้านะครับ ก็วันที่เจ็ดจะครบหนึ่งเดือนนะครับของนี้ มีสองขอกน้ำกัน แต่ว่าตัวสำคัญเปี้ยครับพี่น้องเบิ่งความสมบูรณ์ของเขา ครับที่ผ่าตัวครับ เชื่องทุกตัวครับ โดยบนติดป่วนนะครับ จับเป็นได้ เบิ่งเลยครับจับเป็นได้ทุกตัวครับ พ่อแม่เขาว่าให้ครับ นี่คือต้นทุนที่ดี ลูกก็สิว่าให้ตามไปนะครับบ่มีส่งเสียงนะครับ อันนี้นะครับ ผมบ่มีส่งเสียง เบิ่งได้เลยครับ มานี่ลูก แม่เขาหวงนะครับนี่แม่เขา <laughs> ระวังนิดนึงครับ ระวังนิดนึง หวงนะครับหวง นะครับผมงามๆนะครับผม ของพระเอกของเฮาครับเบิ้งพอเขานะครับ พอเขาพี่น้อง วันนี้ลุกมา พอเขาเป็นลาวพัฒนามานี่ นะครับพี่น้องเป็นลาวพัฒนานะครับพอเขา นะครับเบิ่งความยาวครับอยู่นี่สิเน้นหนูยาวนะครับพี่น้องเบิ่งความยาวครับ กับแขนนะครับเบิ่งใส่กันได้นะครับ นี่ลุกมา เบิ่งนะครับ ยาวแห้งนะครับ เบิ่งความยาวของเขา สรีระความยาวนะครับเบิ่งพี่น้อง นะครับ นะครับผม อันนี้บ่มีลูกป้อนนะครับอยู่นี่บ่มีลูกป้อนครับพี่น้อง อ่ะพาเบิ่งขอบต่อไปครับขอบต่อไปนะครับเป็นหนูน้ำเข่าครับตัวนี้ที่นี่ เป็นหนูพอแม่สอดนะครับใส่กับอุบลเดือดลอยครับตัวเมีย นะครับ เบิ่งครับ อันนี้เขาออกลูกใหม่นะครับออกมาเสา นะครับ ออกมาเสานะครับพี่น้อง โมโหจักตัวครับเพราะท่านในเบิ่งนะครับ ครับพี่น้อง ตัวนึงอยู่นี่เป็นลูกโทนนะครับนี่ตัวบกใหญ่พี่น้องลูกโทนครับตัวเดียว แม่นั้นได้ประมาณจักตัวนะครับ ออกมาเสานะครับ หลายตัวอยู่ครับแม่นั้น อยู่ใต้ท้องเขานะครับ ตัวนี้ได้ลูกโทนครับนี่พ่อแม่สอดครับ พ่อแม่สอดนะครับงามให้ลูกงามนะครับ ให้ลูกงามแห้ง นี่ครับ พ่อแม่สอดนะครับ ตัวนี้เป็นหนูน้ำเขานะครับพี่น้อง ก็โอเคอยู่ครับโครงสร้างใช้ได้นะครับ เบิ่งของต่อไปครับ นี่เป็นพออ่าขอนแก่นนะครับขอนแก่น เป็น คุณพ่อป้ายแดงนะครับ นะครับ ครับพี่น้อง งามนะครับ หนูตัวนี้เป็นหนูอ่า เป็นหนูของอ่าน้องทรายนะครับผมเพิ่นเอามาฝากนะครับ เมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วนะครับ จากโคราชนะครับโชคชัยฟาร์มนะครับ ขอบคุณน้องชายนะครับเบื้องหางครับ นะครับผมสมสองแม่นะครับผม เพิ่นก็ได้ลูกแล้วนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งลูกเขานะครับ นะครับเดี๋ยวให้เบิ่งลูกเขานะครับ ออกไม่ไหมผมว่ามันเก่าตัวมันเศร้าเขียนเก่านะครับ แต่ว่ามานับเบิ่งมีสิบครับ ครับพี่น้อง มีสิบตัวครับพี่น้องนี่ สองสี่หกแปดสิบตัวนะครับมีสิบตัวทั้งหมดนะครับ นะครับผมนึกว่าเก่าว่าแมนนะครับสองแม่ครับอีกแม่นึงก็ท้องอยู่นะครับกำลังสิออกนะครับ แถบนี้เป็นสองตัวหนึ่งนะครับแต่สำหรับมือใหม่ผมจะแนะนำเป็นหนึ่งตัวหนึ่งนะครับผม นะครับผมมันจะจัดการง่ายกว่านะครับ โอเคครับพี่น้องเอาภาพมาเบิ่งซ้ำอีกก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ
ก็ขอบคุณ คลิปวิดีโอดีๆจากนำ้ยืนฟาร์มจ้ะพี่น้อง ของการเจ้าของ ฟาร์มหนูพุก นำ้ยืนฟาร์ม เพิ่นส่งคลิปวิดีโอดีๆมาให้พี่น้องเราเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ กับพี่น้องเราก็รอก่อนจ้ะประมาณช่วงเมษาล่ะเพิ่นจั่งสิเปิดฟาร์มให้พี่น้องเราไปเยี่ยมชมไปเรียนรู้นำ ช่วงนี้ก็คือเพิ่นกำลังเตรียมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไว้จ้ะ ขยายฟาร์มนำ กับผู้ที่สนใจก็รอก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแม่ต้อยสิไปอัปเดตให้เบิ่งจ้ะ ช่วงนี้ก็เพิ่นส่งวิดีโอมาให้แม่ต้อยลงให้พี่น้องเราเบิ่งเรื่อยๆ อันนี้เป็นหนูในฟาร์มแม่ต้อยสิได้จากมาจากนำ้ยืนฟาร์มล่ะจ้ะ ก็เริ่มออกลูกแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ทันกล้าไปเปิดเบิ่งดอกจ้ะ ย้านเพิ่นกัดลูกเนาะ ในฟาร์มแม่ต้อยนี่สิเฮ็ดแบบแยกคอกจ้ะ เราต้องทดลองไปหลายหลายวิธี ก็ยี่สิบกว่ามื้อเพิ่นก็ออกลูกพี่น้อง เราเข้าคู่ไว้เราก็สังเกตเอานั่นล่ะ เพราะว่าเราก็บ่รู้ว่าเพิ่นเอาลงแล้วเพิ่นสมเลยบ่ นี่ก็คือเข้าคู่ไว้คือกันจ้ะ เราก็เบิ่งท้องเพิ่นล่ะพี่น้อง ท้องใหญ่ใหญ่ขึ้นมันสิสังเกตได้อยู่ดอกตัวแม่ เราก็เอาตัวผู้ออกจ้ะ ให้ตัวแม่เพิ่นเลี้ยงลูกอยู่ผู้เดียว คือช่วงนี้ตัวผู้เราก็บ่หลายนะพี่น้อง เราก็บ่อยากลงทุนหลาย เราก็ใช้สูตรนี้ล่ะ เอาตัวผู้ไปไว้ในบ่อ แยกไว้อีกต่างหากจ้ะ จักสามสี่มื้อเราก็จั่งค่อยเอาตัวแม่ แม่ใหม่ไปลงใส่ ก็ให้ตัวแม่เพิ่นเลี้ยงลูกผู้เดียวออกลูก ช่วงสามสี่มื้อที่เพิ่นออกลูกแล้วนี่ก็บ่ต้องไปเปิดไปวนเบิ่งเด้อพี่น้อง ให้อาหารเพิ่นไว้เต็มที่ก็ป้องกันการกัดลูกจ้ะ ระบบน้ำก็ง่ายดีจ้ะแบบนี้ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง เล็กๆน้อยๆสั้นๆมาฝากจ้า สวัสดีจ้า